ผมจะมาแนะนำตัวละครแก้ทางอิลูเมียสองหนึ่ง offlane
อืมสามคิว
อ่ะอ่ะนี่อิลูเมียเอาเล่นกันนะ นี่เอา เรียบร้อยบับบับอิลูเมีย
บีบมาหน่อยบีบมาหน่อย
ที่อิลูเมียบอกไม่เอาแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับมาผมจะมาแนะนำตัวละครแก้ทางอิลูเมียสองหนึ่ง offlane offlane ป่าให้ลุมเลยและแก้ทางอิลูเมียได้อีกนั่นก็คือชักหน้า offlane meta อินเดียของผมเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับรับรองว่าดุจุใจทุกคนจริงๆ ผมชอบมากสำหรับชักหน้า offlane ใช้จริงได้อ่าเล่นใน rank ใช้จริงได้อันไหนไม่ใช้จริงไม่ได้ผมจะบอกครับอันไหนเหนื่อยอันนี้ไม่เหนื่อยอันนี้สบายเล่นมาหลายตาแล้วอ่ะ item นะครับเป็นบูทเกาะครับแน่นอนเพราะอะไรชักหน้ามีการซีซีอยู่แล้วไม่ต้องอโกนี่นะครับจะทำให้เราคุมไฟได้ดีขึ้นนะครับดาบปักจะทำให้ mage เราเล่นง่ายหรือว่าตัวละครเวทอะไรเงี้ยฟอร์ตี้รีเวนจะทำให้เราไล่ตัวละครขาตายได้ดีขึ้นแล้วก็สองชิ้นท้ายเป็นแท้งนะครับพลังแฝง เอาพลังแฝงโล่มานะครับเพราะว่าเวลาที่เราได้โล่เนี่ยเราไล่ขวิดเขาอะ ช่วงเวลาไล่ขวิดอะเราจะโดน burst ตายก่อนดังนั้นโล่เนี่ยจะทำให้เราได้เวทแวมไพร์และทำให้ยื้อชีวิตได้นะครับอ่าเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ mana ใช้เอา mana refill มานะครับจะ mana เราจะได้ไม่หมดนะครับโป๊กแล้วก็เลี้ยง stack ได้อย่างสบาย rune เป็น rune เวทนะครับเป็นนักเวทนะครับเอา execute มา ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe ผมหน่อยนะครับเสียเวลาไม่นานนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ แวะไปกดให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับผมไป เจอกันนะครับร้อยดาวนะรอร้อยดาวเจอกัน
นั่นน่ะคาเฟ่
ครับสองหน้าก่อนนะครับปัญหาของช้างนี่อาจจะอยู่ที่
ใน จบ
อยู่ที่ฮีโร่
การแพ้เลน
จบบนจบบนนะจบบนนะแล้วขอจบบน
เออ เอ๊ะเดี๋ยวกดช้างมาจะแพ้เลนหรือเปล่า ดูเอาเองแล้วกันเปล็ด
มาลงล่างมาลงล่าง
มีมีอ่ามีมีมีเอียงลงล่าง ลูเมียลงล่างลูเมียลงล่าง เอามีอยู่อยู่เอลขวาอยู่เอลขวา
โอ้โหข่าวเทสว่ะครับตายแล้วนะคือตายแล้วนะ
เอ้ยกด มันกดฟิก
สี่ stack ดูอ่ะมาดิ
เอลอยู่เอลขวาไว้จอดพี่ยังรอสี่กันเนาะ
อ่ะ มาดิ มาดิ ได้หมด เจ็ดร้อย
เล่นได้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 
แล้ว
คาเฟ่หายนะ
stack หมดว่ะฟิก
เฮ้ยเอาเอา
เอาเอา
สองตัวฟิก
เอาเอา
เนี่ยเอาเนี่ย
สองตัวฟิก
คาเฟ่
เอานี่ก่อน
สองตัว
คาเฟ่ไปคาเฟ่ไป
เอาวันเดอร์ก่อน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 
solo queue
นี่มาเอ็มมาไอ้ลูเมียระวังน้องระวังน้องระวังนาคอสเนี่ยโอ้โหชิบหายเลย
คือแบบคือผมเดินออกไม่ได้แล้วไงคือแบบ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ต้องรู้ตัวแล้วต้องรู้ตัวแล้วโอ้โหสองแรกหนึ่งเลยเหรอ
มันอ๋อคาเฟนี่มา
เขามีบิดนะเว้ย
มันไปล่างมันปิดล่าง
บ้าหรือเปล่าวะฮะบ้าเปล่าวะฮะฮะ ดูดิ
เอาบันเดอร์ดิ
น้ำไม่กล้ากินเลือด
บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
เออดูเนี่ยไม่ได้
พี่มีจับพี่มีจับพี่มีจับ
ออกมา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 
ได้ละ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะมิกลีนะ
ได้บัฟฟ้า ได้ได้บัฟฟ้ามันนาคอไม่มี
รีเลือดรีเลือด
ออกมา นครอยู่เลนนครอยู่เลน
ฟาร์มเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีของอีกหน่อย
พี่ยืนกัน
ลองมันดึงนะเว้ย
ฉีหายฉีไปถอยมาถอยมา
โห
ไฟได้ไฟกลางได้
โหเหี้ยไทยเหรอวะ
ทีมโลมากเลย
ชิบหายแล้วสแต็กเลี้ยงสแต็กพลาด
เราเป็นนี่มันในนี่จริงวะ
เงินไหลแล้วอ่ะ เชื่อมันได้สองคิวแรกเลยนี่หว่า
อืมสามคิว
อ่ะอ่ะนี่อิลูเมียเอาเล่นกันนะ นี่เอา มาดิเอางงงงจอนงง
มันเล่นกันเลยกัน
ไปทำอื่นเลยก็ได้พี่
หาย
จะรอไม่พี่จะรอจับหน่อย
เอาแม่ง
หายนะ
พี่พี่ไม่พี่จะรอข้าม
ไม่มี ulti นะห้าวิ ulti cooldown ห้าวิ
แต่มันไม่แต่ไม่มาหรอกมันรู้ดีหายไป
ทำนี้
มันเดินลายมันเดินแท็กกลางเว้ยมันเดินลายแท็กกลาง
ใช่อยู่นี่มาได้
เรียบร้อยบับบับอิลูเมีย
บีบมาหน่อยบีบมาหน่อย
มันล้านแล้วมันล้านมันล้าน
ที่อิลูเมียบอกไม่เอาแล้ว ตัวอะไรครับเนี่ยสะบัด
รอไป
โหยเหี้ย
ไม่ไป
มันเดินตีแล้วนะมันเดินตีแล้วนะ
ผมเอาล่าง
นะตาย แต่ว่าได้เจ็บนะนะเบสเนี่ย
อืม
มันได้ไปแอลซ้ายพี่
อยู่อยู่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้
ดูอยู่ดูอยู่
วันเดอร์กลับบ้าน
โอ้ย flicker flicker อิลูเมีย
ติ๊กเกอร์
flicker
เฮ้ยจับคาเฟนี่ได้
ค่อยๆเล่นไม่เล่นไม่ได้
ค่อยๆเล่น
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เล่นไม่ได้มิกเล่นไม่ได้
โอเค
ๆเจ็บจัดแล้วมัน
บนน่ะได้ฟรี
ฉี่ขึ้น ฉี่ขึ้นมา ฉี่มันมาพี่
โหแมงขามมันจังเลย ที่ไม่มีฟิกด้วยมันก็แปลกว่ะ ทำไม่ได้
ผลักกูไม่ไปหรอกตัวกูหนักไอ้ชาย
ได้
ให้เรือมาจัดการนะครับที่นี่เพราะผมแทงไม่ไหวแล้วแน่นอน
ก็ไปมีตลอด
ข้างบนมีสองหนึ่งได้นะ
เล่นเล่นไหวลิโป้เล่นกับน้องไหว
สามสองได้สามสองได้สามสองได้ ยายายาชิบหายแล้วไม่ได้แล้วนะ กู stack หมด
ผมมาอยู่
ตีเลยกูเลี้ยง stack รอ
แค่ฉี่ตัวเดียว
มันเห็นตำแหน่งนะเห็นตำแหน่งนะ
เอาเลยกู
มันจะ
ตาม
กันอยู่
ขึ้นไปปิดมันขึ้นไปปิดนะมัน
ผมมาหน่อยพี่
ฉี่ฟิกฟิก
ขึ้นไปปิดนะมันขึ้นไปปิด
เออเออเออ
เรา เราแค่เคลียร์กลางนะเราเคลียร์กลาง
เฮ้ยชิบหายแล้ว stack หมด
เออต้องไปล่างนะเว้ย
พอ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 
ไปกลับเราไปรับล่างเลยไปรับล่างเลย
กูไม่มี skill ไม่มี skill เชกู warp แล้วใครไปใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ
เดี๋ยวข้างล่าง รู้เมียอยู่เอลขวา
ขวาพี่บีบเข้าขวาได้นะพี่
มามามาพร้อมพร้อมพร้อม
เดี๋ยว
สี่ผมไม่มีนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คาเฟนี่ติทิ้ง
แต่
นาคอสมันแยกดัน
เอาล่างได้นะ เอาล่าง
ได้ได้ได้ฉี่อยู่ไหนอะ
ถ้าจับคาเฟนี่ได้ จับไอ้ที่นี่แม่งแบบมันไป
ต้องไปรับบนนะมิกไปรับบนก่อนนะไปรับบนก่อนนะ
วันเดอร์เจ็บจัดเลยวันเดอร์เจ็บจัดเลย
อยู่ล่างตัวเดียว ล่างตัวเดียว เล่นเล่นมาอยู่
เล่นกำลังมา
นะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยคาเฟนี่อยู่บน
ที่กลางเดี๋ยวผมไปรับพี่เจ๊
ไอ้ยช่วยมีใครมา
โอ้โห
โอ้ไม่ตายกูเอ็กซ์คิวไม่ทันนะคอไม่ขัดกูก่อนว่ะ
เหี้ยตัวยังไอ้เหี้ยลากเอ้ยแต่ผมเก่งกว่าไฟไอ้ตัวพวกแม่งนะเว้ย
ใช่ตัว
แต่แพ้
รอ
มึงเก่งมาก
คาเฟ่แหละ
ไปไปไป
ตัวมึงเก่งมาก
แต่ไม่ใช่คาเฟ่นะ
ฉีมันสู้ฉีฉีสู้สู้ไม่ได้นะฉีสู้ไฮเตะไม่ได้
ผมชนะหมดเลยฉี่นะคอร์สอะ
อืม
ผมโดนคาเฟ่อะสองเม็ดแตก
รอถ้ามีฟัสเทสอันนึงน่าจะน่าจะไอ้นี่กว่า นาคอนโผล่ล่างไปแก
เดี๋ยวรอรับมิกบนหน่อยนะ
ดิบดิบดิบ
ชิปล่างล่างโดนล่างโดน
โอ้โหไอ้เหี้ยสองตัว
ลึกไป
ไม่เมื่อกี้นึกว่านึกว่าเองเอง
โดนโซโล่นี่โดนโซโล่
ไม่นึกว่านึกว่าเห็นนาคอนนะเมื่อกี้ ไม่เห็นนาคอนมันโผล่ล่าง
ไฟ
พี่มิกพี่มิกตรงนี้จะตาย
เจ็บเลย
ไป
อ่ะดูอ่ะอ่ะ อ่ะดูอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
<laughs> นี่ละ
อ่ะนี่มามา
ดู
ชักนะ ไม่เอาไม่มีใครอยากยุ่งไง ไม่ <laughs> มีใครอยากยุ่งกับกูละ
ตายแน่นอน
กูอยากสังหารอิลูเมียอ้าวกูหาเขียนล่างได้ไอ้นี่มันมึนแล้วไอ้แม็ก
อืมเมื่อกี้บอกว่าให้ดันล่างได้
เดี๋ยวมากลางอ่ะ
อ้อมหาไม่รู้ จับแม่งเลยจับแม่งเลยจับแม่งเลย
พี่รู้จักอันนี้วะ
โอ้โหไม่ตายว่ะมิกไม่มีมิกไม่รู้ไงมิกเห็นไปแล้วมิกเห็นช้าแล้วคือแบบ
เออ ไม่รู้ นึกว่าจะจับมันไม่ได้มันสึมันสึกพุ่งมาแล้วจับมันได้เฉย
เนี่ยพี่ผมว่ากลางเล่นได้นะกลางเล่นได้นะ
เอ
นาคอสเจ็บจัดเลยนาคอสเจ็บจัดเลย
อมีเว็บล่างต้องเคลียร์ด้วยว่ะเอาไงดีวะ กูเล่นล่างคนเดียวนะพวกมึงเล่นกลางๆไป
เอาเคลียร์มังกรก็ได้นะแค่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 เคลียร์มังกรก่อนก็ได้ใจเย็นนะ ไม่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 มีคนติดป้อม
แล้วเสียเกลเคลียร์กลาง
อืมเดี๋ยวอันนี้ก่อนเราชิวก่อน
แล้วเขาลงล่างพี่
เอ้ยนครไปนครไป
อ่ากูสู้ได้กูสู้สามหนึ่งได้
ผมเคลียร์บนนะผมเคลียร์บนก่อน ผมเคลียร์กลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้หน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยแม่ง
ดูเบียดได้ไหม
เออโอ้โหทันนะทันปะ
ไม่ถึง
ไปนครไป
สู้ได้กูสู้สามหนึ่งได้
โอ้ยมาดูดเลือดท่าน
โอ้โห
เอ้ยตัวใจ
ผู้ชม
ไอ้เหี้ยบอสแบบเป็นสัตว์ โอเคลิปโป้อะ
อีโก้ข้าง
ลิปโป้ช้าง
เฮ้ย
มึงคอคอมึงดิเออเนี่ยมาดูลิปโป้ข้างคุมพลังตัวเองไม่อยู่หาทางออกจากบ้านเอ็นโด
อย่าเท่เฮ้ย อย่าเท่ นี่ไงนี่ไง แตก เรียกแม่
ล็อกชิวหล่อๆไปหนึ่งทีมึงเก่งๆขนาดนี้มึงทำคาเฟนี่กูหน่อยดิ
เอาไปนี่
ขอร้องแหละ เก่งขนาดนี้ทำคาเฟนี่ให้หน่อย ผมขึ้นไอ้นี่เลยนะสะท้อนครับผมไม่ออกไม่ออกทอยแล้ว ทนคาเฟนี่ไม่ไหว เดี๋ยวเลี้ยงสแต็กไป
ได้ก็ได้ล็อกชิวแล้ว
ได้สองป้อมได้สองป้อม
ขี่มันอ้อมมาจริงด้วยไอ้เหี้ย
ได้สองป้อมได้สองป้อม
แม็กแม็กข้างบนได้นะแม็กไหวนะเอเอมันนาคอสมันตายอยู่
บน พอแล้ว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 มังกร ออบเจกต์ก็เกิดฝั่งฝั่งอะไรไอออบเจกต์ใหญ่อะเกิด เมื่อกี้ขี่มาอยู่คาเฟ่ไม่พี่ผม
เล่นนะเล่นนะเล่นกู
ไอ
สู้ไม่ได้
จะเล่นนะ
ไอ ใจเย็นนะอยู่อยู่มังกรกันสองคนนะ
ตรงนี้อยู่กำลัง
พี่ตรงนี้เยอะนะ
อ้าวอ้าวอ้าว ผิดคิวผิดคิว ผิดคิวอิลูเมียผิดคิวบ้าไปชาย
เกี่ยว โดนคาเฟ่ต้นเกมผมไม่กล้าเล่นเลย
หยองหยอง
เออ
หยองเลย
ไม่ไม่เอาคิวมาจากไหนไม่รู้สามศูนย์นะผมงงเลย
มันมันมันเอานี่มาด้วยไง
ไฟแรกอะแหละ
ได้หมดนะครับ
มันเอาเทรดมาด้วย มาเด็กเข้ามาเด็กพลังแล้วตอนนี้ มีล็อกชิลด้วย
อ้าว
ผมปล่อยมังกรบอลนะใจเย็นนะนครอีกแล้วน้อง
อ่า ค่อยๆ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 
นาคอสนาคอสอ้าว
โอ้โหเหี้ย
ได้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 นาคอสแตกนาคอสแตกอยู่แรกกับไฮเตะ
ตาย
เว็บบนเว็บ
แล้วไม่น่าถึก
สิบเก้าวิสิบเก้าวิมี
แต่ไม่มีคนตีป้อม
ulti อีกสิบเก้าวิระวังระวังระวัง อยู่นี่แหละ โดนโดนโดน
เอ้าอีกที
รำคาญกูไหมล่ะฮะชักหน้าออฟเว้ย
มีฟิกจับให้อยู่เดี๋ยวจะจับคาเฟนี่ฮะโอ้คาเฟนี่มีของเกิดแล้ว
มีเกิดนะ
จับแม่งเลยจับแม่งเลยจับแม่งเลย ให้มันตีเล่นๆโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
เข้าไปนะดิฟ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 ค่อยๆดิฟน้อง
เฮ้ยโก้เอา วอลไม่สวยวอลไม่สวย
ถอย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 แสบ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 
ถอยก่อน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 รีบรีบไปดีเลยดิ
ลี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 
เอ้ยมันเริ่ม
ดิฟมึงพูดบ้างดิมึง
มันเริ่มฟิกเหรอ
เอาไปเอาไปพี่รับอยู่
จะเข้าอะไร
นี่เนี่ยไปแล้ว
จับกี่วิจับกี่วิ
ไอ้ของของไอ้นี่มังกรเกิดเดี๋ยวดึงออกก่อนเดี๋ยวดึงออกก่อน
เฮ้ยดึงดึงก่อนดึงก่อนผมส่งเว็บเองผมส่งเว็บเอง
skill ได้ปะล่ะ
ฉีเจ็บฉีเจ็บเฮ้ยเนี่ยซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายนะซ้ายนะ
ไอ้ดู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 หน่อยดูหน่อย
อันตีนี้
คาเฟนี่จับคาเฟนี่ได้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 
เชียร์ผมอยู่ไกลผมอยู่ไกล
อันตี
คาเฟนี่ก่อนคาเฟนี่ก่อน
คาเฟ่นี่เกิดมาเว้ย
เนี่ยอันตีนี้นี้
นาคอสป่ะต้องเล่นนาคอสป่ะ
ผมบอกผมไปส่งล่างใจเย็นนะ
เอาคาเฟนี่คาเฟนี่คาเฟนี่ก็เกิดคาเฟนี่ก็เกิดคาเฟนี่ก็เกิด
ถอยมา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 ไม่มี skill เล่น
เฮ้ย อย่าเพิ่งตีกีฟสิไปเล่นกับเพื่อนก่อน
โอ้ย
ถอยมาเลยถอยมา
ผมเมื่อกี้ว่าคาเฟนี่มันไม่มี
ผมจ่าย จ่าย skill ใน fight พลาดไปแล้ว มันเอามังกรใหญ่ ไม่ไหวไม่ไหวหาทางอื่น อย่าบอกนะ
เมื่อกี้จับคาเฟนี่เลย
แม็กมึงเล่นแครี่ฮาเนี่ยเมื่อกี้
ผมไปส่งล่าง
แม้แม้เวลาเวลาเข้าเอ็มเอาฉีกับคาเฟนี่ก็ได้นะไม่ต้องไปไล่พวกนั้นนะ
คาเฟนี่
เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าเลยผมอยู่ล่างสุด
ต้องฝากด้วยนะเว้ยกูจะหนีคาเฟนี่อย่างเดียว
ระวังตายนะไปลึกขนาดนั้นนะ คอดาบแดงนะ
โผล่บนอยู่นะโผล่บนนะโผล่บนนะ
เฮ้ยมันเป็นนี่มันมีแต่ไข่นะ
เออมีแต่ใครก่อเกิดแต่เคี้ยวมันเสียไปแล้ว
เกี่ยวเกี่ยว
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
เรามันเกิดก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยตรงกูว่ะ
โอ้โหชิบหายแล้ว
มันจะเล่นของพี่มิก
ตรงกูว่ะ
ดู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 ค่อยๆนะมีมิกมิกค่อยๆมิก
เฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
วิ่งมาวิ่งมารับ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 ไปนี้ก่อน
ไปแล้วงงงงไปไก่ตาแตก
ละครเข้านะ
อายุผมมาอยู่
ถอยมาถอยมากูไม่เล่นกูเล่นไม่ได้นะยี่สิบวินะ
ดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวหาให้
จับได้ปะ
ยี่สิบวิ
จับได้ปะเนี่ยกลางเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยได้
ได้ได้
ฉีฉี
ฉี่ปะ
ได้ได้ได้
ฉีก่อนฉีก่อน แต่แต่เอาของมา
ของเกิดของเกิด
ขอ
ของเกิดของก่อนของก่อน
คลองคลองคลอง
อยากทำเว็บบนว่ะเฮ้ยทำได้กูไปทำเว็บบนนะดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ได้ได้แต่ระวังเจอนาคอนนะ
ไหวไหว นาคอสกูไม่กลัวหรอกกูกลัวคาเฟ่
แต่นาคอนน่าจะไม่ไหวอยู่เลย
นาคอสเหรอฮะ
ผมไม่เกิดมีเคียวนะเว้ย
แต่คอที่เกิดนะพี่
เราเราเราเล่นล่างได้นะมันจะกว่าจะเกิดแต่สิบวิอ่ะทำทำล่างมาได้ปะเล่นล่างได้ปะ
นาคอส
何？お前はもう死んでいる。
กลางคนหนึ่งมันปิดปิด
โอ้โห
ปิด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 หลีไม่เยอะจัดเลย
โอ้โหบอสแมปมาแม่งเอ้ย
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
กลางกลางกลางผม
กลางมานะ
ขายสะท้อนแล้วออกตัดฮิว ไม่ได้นะผมต้องยืน
ต้องเอียงซ้ายแล้วเว้ย
รอ
เฮ้ยมังกร
ยิบยิบยิบ
รอรอเ
มังกร
ระวังมันติดล่างเนาะ
ฮ้ยอย่าพึ่ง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 มิกบอกเมื่อวานแล้วไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งลิปโป้
ผมไม่อยู่
ลิปโป้ทำเวฟอยู่
เฮ้ยมันไอ้มันอะไรมันนึกว่าจับโดนใครนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
ออกมาออกมาออกมาค่อยเล่นค่อยเล่น
มาอยู่ครับ
ไอ้วันเดอร์ตีนะฉีอันตีนะค่อยๆนะมันตีสองตัวนะ
อ่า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  ลิปโป้มาแล้วพร้อมไฟแล้วพร้อมไฟแล้ว
ที่เว็บล่างก็สูงเว็บล่างก็สูงเล่น
รอรอดียิบยิบ
เอ้ยใครถอยได้
ได้นะ
รอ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 ดีรอดี
บีบเลยบีบเลย
บีบเลยบีบเลยไอ้เนี่ยมันอันตีนะ
โดนโดน ไม่โดนมันไปหนีไม่ดีแล้ว
นครลงไปล่างแล้ว
อย่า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 สุดอย่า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 สุด
อย่าไม่ดีกว่า
ล่างล่างเว็บล่างเว็บล่างเว็บล่าง
เอ้ยหลักนครดิ
นั่นมุมกล้อง
พุ่มนั้นพุ่มนั้น
พี่บนปล่อยเลยบนปล่อย
บนปล่อย นี่วันเดอร์มันแทงสุดเลยนะ
แทงอะไรกูนักหนาวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยที่มันจับเฮียลูเมียได้เฉย
วันเดอร์ตีวันเดอร์ตีวันเดอร์ตี
โอลามกูลามกูลาม
ค่อยๆสวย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 
มอสแมปมอ
มีเกิดมีเคียว
ปีเกิดปีเกิด
สแมปนะ
มีเคียวมีเคียวมีเคียว
สวยสวยค่อยๆนะค่อยๆนะคาเฟนี่มันฟรีอยู่คาเฟนี่เกิดคาเฟนี่เกิดเกิดเกิดคาเฟนี่เกิดคาเฟนี่เกิด
เทคาเฟ่ เฟเกิดเฟเกิดคาเฟ่เกิด
แตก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 หมดแตกหมดแตกหมดเหลือนะ
เออเออกูเล่นอยู่โอ้ย
เหี้ยเอ้ย
เขาตัวเดียว
โอ้ยตึก
เทคาเฟ่ไม่ได้ไม่เกิด
ตัวอนาคตตัวเดียวมีเวฟสองเวฟพี่
เหลือนะเขาตัวเดียวไม่มีอะไรมี
จบแล้ว
นครดับแดงนะ
เล่นเลยเล่นเลย มีเวฟสอง
มา
ดับแดงนะ
เวฟ
มาเล่นได้เล่น
เล่น
เลือดโลอะ
ได้เล่นได้ที่มันจับ
เล่นเล่นนะจะเล่นเว็บนี้นะกูเลี้ยงสแต็กอยู่กูเลี้ยงสแต็กอยู่
ดาบแดงหายหมดนะระวังนะ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
ไม่หายมีเคียวมีเกิดอ่ะดูเลยไหนก็ตาย
ตี
มันจะอีฟ
ตีป้อมไหมเนาะ
ป้อมดิป้อม
เหลือ
ไม่ทัน
ดิป้อม
เหลือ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 
ผมตีปั๊มอยู่ครับ
คลิปหมดคลิปหมด
ผมตีปั๊ม
ตีพ
ตีสด
หมดคลิปหมด
อยู่ครับ
ตีสดเย่
คลิปหมดคลิปหมดวิดวิด
ตีปั๊ม
เออ ได้ทำช้างหน้าสักที
อืมจากหน้าเดือดจัดเลยเกมเนี้ย
ที่ผมโดนครับ
ไอ้แม็กคาจัดเลยเกมเนี้ย
แม็ก
โดนคาเฟ่แล้วหยอกก็
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ carry ให้แม็กเดี๋ยวพี่ carry ให้มึงไปเล่นแทงแทง off off ไป
ผมอีกเกมหนึ่ง
เฮ้ยมึงกล้าพูดว่าเล่นได้เหรอ อ้าวลิปโป้ได้นะครับลิปโป้ก็ strong นะครับลิปโป้กับชาร์กหน้านี่คือตัวเลยคล้ายๆกันเลย ทะลุทะลวงเหมือนกันโอ้โหดู damage ดู damage ชาร์กหน้า <laughs> ชาร์กหน้า offlane ร้อยดาวนะครับ ร้อยดาว damage แสนเจ็ด offlane บา mage ฮาวากันหมด ชักหน้าตัวเดียว ก็เจอ meta อินเดียผมเข้าไปไม่น่ารอดนะครับตัวแก้ทางอิลูเมียเอาไปลองเล่นกันอิลูเมียเจอคือ <laughs> อย่างนี้เลยอารมณ์เดียวกับผมเจอคาเฟนี่จุดอ่อนของชักหน้าก็คือ carry ครับ carry มันแรงครับยืนไม่อยู่ครับอ่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้หน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ